สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะสิ พอเจออีก ก็อยากมาเบิ่งเด็กน้อยอยู่จ้ะ เขาพี่ละ ทหารยาม อยู่กับไผนะ อยู่กับไผก่อนเนี่ย สองแล้วได้
แบ่ง
บ่เบียงนอนเผาบ่ อ้ายนอนเผาบ่จัก ป้า เอาเสือมานอน เอาเสือมานอนเผาไปเขาไปเบิ่ง ถอดเกิด
เขาอย่างดีบ่
เขาไปเบิ่ง ป้า นอน นอนเผาแล้วดิ อ้ายนอนเผาโตนอนใช่สะ อืม อ้ายนอนเผา
หิวหิว
ไม่ยามปะคือเนืองนางเนืองนางอีกนะเคยมาเบิ่งด้วยบอกไง หุ่น
หิวเฮ้ย
หิว อืม หิว หุ่นเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
หิว
มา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 แม่ให้ลูกมา
อุ้ยอุ้ย
หิวอืม
เพื่อกินนมเพื่อกินข้าวเนี่ยมันถือว่าอึ้งลืม
อย่างอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยแล้วเพิ่น
เออ
สิว่าได้ได้สนะ
นั่งหิวแล้ว
เพิ่นหิวพี่น้อง
เปิดมุ้งก็จะ
ตึมตึม มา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 
พูด
หนานั่นใหญ่ ขามันเลยใหญ่มาได้
หน้าใหญ่เบอร์เลย หน้าเขาใหญ่เบอร์เลยได้หยาบเปลืองแป้ง
หน้าเปลืองแป้ง หน้าเปลืองแป้งบ่
ราคาเพิ่นบ่ได้ใหญ่มาได้เนาะ หนาเพิ่นว่า
บ่ได้ ลอกได้ได้เฮ้ยนะ
อุดอุย
อืม
แน่
เฮาอยากให้อุ้ม พูน เจ้าไปหาปลาไทยบ่
อีลุย
เฮาอยากไปเด้
คืนนี้ถึงจะโทรมา
ดูดู
เฮาอยากไปเด้ มาได้ปะอยากโควิดมาใส่ได้ปะ
โทรมาได้คืน
อืม
นั่นแหละ
บ่ได้หายได้ห้องยามกลางคืนกันดิ อืม
ให้
อืม
อ๋อ
ก็ยังมันอยากกับยามมัน
อืมมื่นตาเลย
เกี่ยวนะ
ผูกปาดเนาะ โพดโพ ถาเบิ่งคลิป สาวรู้เพิ่นค่ะเด้
เออยามอยากเขาจังให้กับยามเขาเหี่ยว
อืม อืม
แน่
โพดโพ
คนหลาย
คนหลายอีหลี แน่นี่แล้วเป็นเกิดมาเป็นผู้หญิงกว่าสิเลี้ยงลูกอันใหญ่แต่ละคนน่ะมันไม่ของง่าย
เออ
อดหลับอดนอนแหงลูกบ่ ลูกบ่สบายแห้งแตกเนาะ
โอ้ยอันนี้เลย
เมื่อย
แม่แหงบ่ได้นอนซ้ำเด้
บ่ได้รับบ่ได้นอน โหได้พี่น้องเอ้ย
จะขึ้นเลย
จะขึ้นออกหรือว่าอยู่แต่นี่นี่บ่
เจ็ดมื้อ
เจ็ดมือออกกำ
อืม
อืม
กินบ่ได้จักมื้อสามมื้อ
คันคันแม่นเจ้าบ่กินหวานเจ้าก็สิอยู่ไฟอะนะบ่
อยู่บ่ได้แหละ
บ่บ่บ่ได้คันแม่นบ่บ่ผ่าหานะ
เออก็อยู่อันนั้นแหละ
อยู่ไฟอันนี้เฮานี่เนาะ
มันจังแห้งไว้
แม่นความเจ้า
เข้าตาแล้วก็เลยอยู่บ่
อยู่บ่ได้
บาด
ว่า
บ่ดี
ว่ามันถือความอ่อนเนาะ
อืม ลอกไว ใหญ่ไว
อีแม่มันหลอกไว้มันใหญ่ไว้ดอกเรา
อืม กว่าสิได้เห็นเลี้ยงลูก ใหญ่พี่น้องเอ้ยลำบากเลี้ยงใหญ่มาแล้วก็เป็นขู่เป็นคนก็ยังใคร
เถียงเจ้าอีกแล้ว
เป็นหมาซะ <laughs> เถียงเจ้าอยู่แบบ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 บ่
ทำเลย
บ่ดีก็ดีเด้อพี่น้องเอ้ยผู้
โอ
เอ้อ
ผู้เถียงพ่อเถียงแม่แล้วก็ปื้ยพี่น้องเอ้ย
ลีลอ
อืม โพด
จักกินอะไรแหละน่ะ
หัวโพนหัว ไปพังสายแห่อยู่หัวโพนอยู่เลย
โทษครับ
จักแล้วรับพอพอโดยพังอยู่หัวโพน เขาจะว่าคูณกับคูณคันพยศกับพยศเขาจะว่า
เออประโยชน์ก็บ่มีหม้องเล่น
พยศกับบ่มีหมองเล่มหมองอันยังเลย
เว้าใส่เว้ากับคำแอวใส่แล้วแหละ นี่ก็ตีนเจ้าพ่อแหละ
อืม
มากัดไว้เห็นยังก็เดินนี่
เออ กัดไหวบ่
อืมกัดไว้
อืม
หลับ
วัฒนั้น
ให้เราไปสบาย
อื ม ขมึมอยู่
คือว่าทำคนเดือนหนึ่งสองเดือน
อืม
เฮาบ่ให้ได้เฮากะบาบอีแม่บ่
อืม ป้านเป็นตะสังหั่นน่ะชู
อีดู
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เป็นเรื่องเด้
ดึงดังเหอะ
โอ
เฮาบ่ให้
้ ขมึมอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮาย้านอีแม่เมื่อยบ่
เออ
เอาเพิ่นโอ้เจ๊
เจียงไปเลย
อืม ยิ้มเลยผู้ยิ้ม
ก็ออกมากันบ่ได้มีใครเนาะ
อืม ผมก็ยาวยาว
หัวก็เกลี้ยงให้ออกมากะ
บ่ เจ้าบ่ได้กินมันปานใดเนาะ
บ่ได้กินไขมัน
โอ้ยตั้งบ่ได้กินหยังนะ
แน่
ยาบำรุงน่ะบ่ได้กินเลย
สมพ่อแล้วเราจึงลูกมันจังเกลี้ยงปลอย
อืม หักลูกพันยังใหญ่เนาะ ลูกหมก
บำรุงน่ะบ่ได้กินเลยหยังวะ
อืม
ออกมาก็เกลี้ยงแล้ว
ว่าเกี่ยง
ปานนั้นยังเฮ็ดกึ่งดึง
อืม บ่แบ่ง
คันบำรุงนี่ห่วย สี่โลปลายพู้นบ่จักแหละ
เงิน
เนาะ
อ้ายก็พูดเข้าพูดออกอยู่ เลี้ยงงัวก็เป็นเลี้ยงอ้ายก็ดิ
เออ เลี้ยงงัวก็เที่ยวมาเสาะแต่เฮานี่แหละเนาะ
ดีแล้วนั่นได้ผู้หญิงผู้ชายคู่กันเลย
อืม
คือสิพ่อบัดนี้
พอแล้วบ่เอาแล้ว
บ่ไหวแล้วบ่
บ่ไหว
ยังใครกินนมแม่ก็กินนมปองนะโอ้ย
เอาเอาเอา
หนีอีกเด้หนีอีกเด้
กินนมแม่แน่กินนมแม่แน่
หนี เป็นตาสั่งหัวลมหัวแรง
เออ
อืม
มันหัวเด่น หัวตามภาษาบ่ ไผมาถามบานแม่ดีแล้วบ่
อืม ขนาดนั้นเราผ่าเลยยังเรายังแข็งแรงปานนี้
หือ บานนี้แม่ยังบ่ดีแล้วยังบ่ฮอดเจ็ดมื้อ
หักยังล้างบาดล้างแผลอยู่บ่
ล้างเช้านี่
อืม
วานนี้เอายาแดงล้าง
อืมเขาจะให้เอายาแดงบ่
จักแล้วล้างเองนี่แหละ มื้ออื่นยังสิตัด
ตัดไว้นะ
อืม
ก็จะให้ตัดอัน
เจ็ดมื้อเด้
จักมื้อ เออ
แต่ผ่าเด้แต่ผ่ามานี่ก็มื้ออื่นก็เจ็ดมื้อแล้วมันคาน
อืม เราก็รอดล้มรอดตายเฮ้ย เกือบแม่นตายเราก็ดิ บอกผัวว่าอีกครึ่งชั่วโมงตายว่าซั่น
เออ
อือโอ้ ลูกบ่ออกลูกพัดโนนขึ้นหัวใจพี่
วันเกิดของลูกวันตายของแม่
อืม
อืม
อืมอันนั้นนะ
มันโนนขึ้นโนนขึ้นหายใจบ่ได้ห่วย
อ้าย
ลูกดุดขึ้นบ่
อืม
จนหัวบุ้มหมด
แบบ
หัวเบี้ยวให้ออกมา
ลูก อืมแบบลูกมันบ่ได้กลับหัวบ่
กลับแหล้วมันหักมันหมุน
กลับแต่ว่ามดลูกมัน
อืม
บ่ได้
มดลูกมันปิดนั่นดิมันบอกอันเปิด
มันหมุนบ่ได้มันก็หาทางออกแล้วบัดนี้เด็กน้อยเนาะ
อืม
หนหาทางออกบ่ได้
มันบัดแข็งแรงบัด
ถึง เปะนโคเฮาถึงเวลาแล้วเด็กน้อยเนาะฮอดเวลา
มันหาทางออกบ่ได้มันก็ดีดไปแล้วบัดนี้
อืม
บัดเด็กน้อยบัดเด็กน้อยแข็งแรงบัดนี้ห่วย
โอ้ย ยันว่าซั่น
แม่จนว่านี่แหละ
นี่ยังไข้แล้วว่ายังว่าเด็กน้อยแข็งแรงซั่นมันเพลียได
อืม
นี่เราเราผ่าออกมาเพราะว่า จนแม่จนได้ใส่ออกซิ
คันเด็กน้อยบ่แข็งแรงนี่ห่วยยันอบอยู่
หากบ่ได้อบบ่ได้หยังอันนี้นะ
อืม ออกมาแล้วเขาก็ห่อใส่อันน่ะออกมาแล้วก็ มันตะเหมาเหมา
เออ
บ่ได้หายเด้
แน่ <laughs> มึนตาเบิ่งไงเนี่ย
ห่อใส่ผ้าขาวเขียวเขาเด้
อืม
ออกมาเกลี้ยงไปลิ้น
คนแข็งแรงนะ
อืมคนแข็งแรง ใครนี่แต่แม่โชคดีรอดชีวิตมา ซั่นแต่ สิบ่ยังพุ่นเลย
พอมันเลี้ยงกับลูก
แล้วก็แบงค์ว่ะ
พอเลี้ยงสองคนบักอ้ายเลี้ยงก็อีพ่อแหละ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
สามคนเดือนสองเดือน
อุ้ย
เออ
ไปเจอไปเบิ่งลูกอันปะแบงไปไป โอ้ยเอามาเบิ่งจะว่าเต็มปูรูอยู่
เป็น อบปุก
เออ
ขาวกับขาว
มาเบิ่งได้บ่
อืม มาเบิ่งได้ป่ะจ๊ะ อืม
รับแล้วคันได้กินแล้วรับได้
ไข่ดอกหู
สบายนะ
คงมันเริ่มมีแล้วได้น้ำนมกะ
อืม
ก็บางคนโอเคหายใต้ครับอยู่เล็ก ผู้บ่ฮู้
เนี่ยนี่แหละแบงกันเลย เอาเอาเอานี่อีกแล้ว
<laughs> งี้เด้ เฮ้ย เป็นแต่สั่งเอ้ย
มันฮ้อนคันเพิ่งออกเลยกะ
อืม
มิดแหละ
ถ้าอุ้มดูอะไรก็บ่ได้เนาะติดมือ
คันฮ้อนแล้วเช้าเหยียดเช้าย้ายได้นี่นะ
อืม
เฮ้ยมันฮ้อนเป็นตรง
ผมยาวปานนั้น
ได้นี่ บุ้ย เขาว่าออกแต่ไพ่จังหลอกมันผม
อืม ผู้ขนปาดขนกับพอขน
ออกแต่มุ้งจังหลอกมัน
ผมหลายอะดิ
อืม
ดำทึบอยู่ คุยลุย
พี่ลึก เลาะออกไปเลยตีนมือเพิ่นน่ะ เลาะออก
เกลี้ยงไว้นะ
อืมเกี่ยงไว้
อยู่กับแต่ละคนอะไรเกลี้ยงไว้
พุ่น พุ่น
เหยียดคิงเด่น
อืม ลิดคิงเฮ้ย
เสียนากะเซียนเอาแล้วหัวกันเลย
อืม
น่ะ
ใครมา
จ้ะ
อืม
คือมาปีนมาแต่อันนั้นมาจัก
อืม
มาแต่ใส่บาตรมาจัก
ไปแล้วพี่น้อง
ไปปีนมาแต่ใส่บาตรมาจัก
จะสั่งสิติ
ทน
เฮ้ย
น่ะแน่น